หมอปลายพรายกระซิบทักแรง สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยทีเดียว ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวกับโชคลาภ และความร่ำรวยที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างไม่ขาดสายดวงชะตาของท่านในช่วงเวลานี้ได้เปิดรับพลังแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่งอย่างเต็มเปี่ยมเหมือนประตูโชคชะตาถูกเปิดออกกว้างเพื่อรอรับทรัพย์สินเงินทองที่จะไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เรื่องการเงินนั้นจะมีโอกาสรับทรัพย์จากหลายทางทั้งรายได้จากงานประจำที่มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นหรือการลงทุนเล็กๆน้อยๆที่เคยทำไว้จะเริ่มเห็นผลกำไรชัดเจนรวมถึงช่องทางรายได้เสริมที่ท่านอาจยังไม่เคยนึกถึงจะมีผู้ใหญ่หรือคนที่เคารพนับถือช่วยสนับสนุนเรื่องเงินทองให้ได้อย่างน่าประทับใจช่วงนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนทางการเงินการออมและการขยายกิจการหรือธุรกิจส่วนตัวที่กำลังดำเนินอยู่ ด้านการงานก็จะพบกับความก้าวหน้าอย่างโดดเด่น มีโอกาสได้รับการยอมรับจากหัวหน้างาน หรือผู้บริหารมีงานใหม่ๆ เข้ามาให้รับผิดชอบที่ท้าทายแต่ก็เปิดโอกาสให้ท่านได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่การทำงานร่วมกับผู้อื่น จะราบรื่นขึ้น หากมีโครงการใหม่ๆ หรือการเจรจาธุรกิจใดๆในช่วงนี้จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีเส้นทางอาชีพของท่านกำลังจะเปิดไปสู่ความมั่นคงและความรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ในเรื่องความรักและความสัมพันธ์คนโสด จะได้พบเจอคนที่ถูกใจอย่างไม่คาดฝันความสัมพันธ์ จะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่ที่มั่นคงและจริงใจ ส่วนคู่รักที่มีอยู่แล้วจะได้เพิ่มความอบอุ่นและความเข้าใจกันมากขึ้นบรรยากาศในบ้านจะเต็มไปด้วยความสุขความสงบ และความรักที่แท้จริงหากมีปัญหาหรือความขัดแย้งใดๆก็จะได้รับการแก้ไขอย่างราบรื่นด้วยความอดทนและการสื่อสารที่ดี เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านดวงเปิดรับโชคใหญ่ ทั้งจากลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแม้แต่การลงทุน ที่มีความเสี่ยงแต่ให้ผลตอบแทนสูงใครที่เคยหวังรางวัลใหญ่ หรือโชคลาภก้อนโตเตรียมตัวรับได้เลยโชคลาภจะมาแบบไม่คาดฝันบางคนอาจได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือรางวัลที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้นจงเปิดใจและอย่าลังเลที่จะลองเสี่ยงในเรื่องที่เหมาะสมแต่ก็ต้องใช้สติปัญญาประกอบด้วยเสมอ สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงที่จะช่วยส่งเสริมโชคลาภ และความสำเร็จในเดือนนี้ขอแนะนำให้ท่านทำความสะอาดบ้านและที่ทำงานอย่างละเอียด เพื่อให้พลังงานดีๆไหลเวียนอย่างไม่มีสะดุดรวมถึงการบูชาพระราหู และพระพิฆเนศเพื่อเสริมดวงด้านการเงินและการงานหมั่น ทำบุญด้วยการถวายสังฆทานและทำทานกับผู้ยากไร้จะช่วยเปิดทางโชคลาภให้กว้างขึ้นนอกจากนี้การพกเครื่องรางนำโชคที่เกี่ยวกับราศีมังกรเช่นหินมงคลหรือวัตถุมงคลที่เหมาะสม จะช่วยปกป้องและเสริมพลังให้ท่านได้อีกทางหนึ่ง การใส่ใจดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญในเดือนนี้เพราะความสำเร็จที่ยั่งยืน ต้องมาจากร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงพยายามหาเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายมีพลังพร้อมรับมือกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารและคำทำนายดีๆที่จะช่วยให้ท่านก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความสำเร็จอย่างมั่นคงและหากท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีและต้องการสนับสนุนทีมงานของเราท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เช่นกัน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดไปด้วยพลังแห่งโชคลาภ และความสำเร็จที่ไม่รู้จบในเดือนนี้ครับ ดวงการงานและดวงการเงินของผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้ มีพลังงานของความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆแทรกตัวเข้ามาอย่างเงียบงันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่พุ่งพล่านแต่กลับเป็นความเปลี่ยนแปลงที่แฝงด้วยสัญญาณของการเติบโตความหนักแน่นและบททดสอบที่เข้ามาเพื่อขัดเกลาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ในด้านของการงานชาวลัคนาราศีมังกรยังคง ต้องดำเนินชีวิตด้วยความอดทนและมีวินัยเป็นหลัก สิ่งที่คุณแบกรับอาจจะดูหนักหน่วงในสายตาคนรอบข้างแต่สำหรับคุณแล้วมันคือหน้าที่ที่ต้องทำให้จบต้องทำให้ได้และต้องทำให้ดีที่สุดช่วงเวลานี้อาจมีความรับผิดชอบใหม่เข้ามาหรือเจ้านายผู้บังคับบัญชามอบหมายงานที่ดูจะเกินกำลังให้กับคุณแต่จงรู้ไว้ว่าทุกภาระที่เข้ามาในเดือนนี้จะกลายเป็นสะพานที่ทอดยาวไปสู่ความมั่นคงในอนาคต คุณอาจต้องทำงานร่วมกับคนที่คุณไม่ถนัด หรือมีความต่างในแนวทางการทำงาน ซึ่งอาจสร้างความอึดอัดในใจแต่หากคุณสามารถปรับตัวประนีประนอมและเลือกใช้น้ำเย็นเข้าลูบแทนน้ำร้อนที่กำลังเดือดสิ่งที่ดูยุ่งยากในตอนต้นจะค่อยๆคลี่คลายด้วยสติและความสามารถของคุณเอง หากคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นฟรีแลนซ์เดือนนี้คือช่วงเวลาที่คุณควรพิจารณาเรื่องการวางแผนงานระยะยาวทบทวนโครงสร้างและค่อยๆปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นการลงทุนหรือการขยับขยายในช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเสี่ยงโชคใหญ่แต่เหมาะสำหรับการลงมือในสิ่งที่คุณมีข้อมูลเพียงพอมีพื้นฐานแน่นหนาหรือสิ่งที่คุณวางแผนมานานแล้ว ในด้านของดวงการเงินเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณยังคงต้องใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีวินัยเป็นพิเศษ เพราะแม้ว่ารายรับจะยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่รายจ่ายก็ดูจะทยอยตามมาติดๆโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวที่อยู่อาศัยการเดินทางหรือเรื่องสุขภาพคุณอาจต้องควักกระเป๋าเพื่อตอบสนองความจำเป็นในด้านต่างๆที่คุณไม่อาจเลี่ยงได้ หากคุณมีแผนจะลงทุนหรือซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ ขอให้พิจารณาให้รอบคอบเพราะพลังของเดือนนี้ไม่เอื้ออำนวยกับการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจแบบเร่งรีบหากคุณอดทนเก็บออมหมั่นวางแผนและรู้จักใช้จ่ายเฉพาะสิ่งจำเป็นจะสามารถรักษาสภาพคล่องของกระแสเงินสดเอาไว้ได้ สำหรับผู้ที่หวังโชคลาภแบบฉับพลันเดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนักสำหรับการเสี่ยงโชคใหญ่ แต่หากเป็นโชคลาภเล็กน้อย หรือจากการค้าขายความพยายามเก่าๆหรือการช่วยเหลือคนอื่นในอดีตอาจกลับมาส่งผลดีแบบไม่คาดคิดรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆจากงานอดิเรกงานฝีมือหรือการขายออนไลน์อาจนำความปลื้มใจมาให้ สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้คือการหมุนเงินให้พอดีการค้างชำระหรือความเครียดจากภาระหนี้สิน ที่อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจให้หมั่นวางแผนการเงินล่วงหน้าไม่ก่อหนี้เพิ่มโดยไม่จำเป็นและพยายามเคลียร์สิ่งค้างคาเล็กๆให้หมดไปก่อน โดยสรุปเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เป็นช่วงเวลาของการอดทนขยันขันแข็งและลงมือทำงานอย่างรอบคอบไม่หวังผลลัพธ์รวดเร็วแต่ขอให้คุณมั่นใจในเส้นทางที่เลือกเดินเพราะแม้จะเหนื่อยแต่จะคุ้มค่าในระยะยาวและจะกลายเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตของคุณ หากเปรียบดวงในเดือนนี้เป็นภาพวาดก็คงเป็นภาพของคนหนึ่ง ที่กำลังไต่ขึ้นไปบนภูเขาอย่างไม่ย่อท้อแม้ ไม่ใช่ทางลัดแม้ไม่มีใครช่วยดึงมือแต่ด้วยเท้าที่มั่นคงและใจที่ไม่ท้อความสำเร็จก็จะปรากฏอยู่ตรงปลายทางในไม่ช้า ดวงความรักและดวงสุขภาพของผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้มีความละเอียดอ่อนแฝงอยู่ในทุกช่วงเวลาเป็นเดือนที่ทดสอบความมั่นคงของใจความหนักแน่นของความรู้สึก และการดูแลร่างกายที่ต้องใช้ความใส่ใจมากกว่าที่ผ่านมาแม้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกเงียบขรึมจริงจังและมักไม่เปิดเผยความรู้สึกอย่างง่ายดายแต่ในเดือนนี้พลังงานจากดวงดาวกำลังผลักดันให้คุณต้องหันมาเผชิญหน้ากับความรู้สึกภายในใจของตนเองอย่างลึกซึ้ง ในด้านของความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ต้องการการปรับตัวอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาการสื่อสารหรือความเข้าใจที่อาจมีความคลาดเคลื่อนความคาดหวังบางอย่างที่ถูกเก็บงำไว้ในใจของทั้งสองฝ่ายอาจเริ่มก่อตัวเป็นพลังเงียบที่ถาโถมเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวหากปล่อยให้สิ่งเหล่านี้หมักหมมไว้โดยไม่มีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาก็อาจนำไปสู่ความเย็นชาหรือความห่างเหินที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆโดยที่ไม่มีใครตั้งใจ อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถเปิดใจและเลือกที่จะฟังด้วยใจไม่ใช่เพียงแค่ฟังเพื่อจะตอบกลับแต่ฟังเพื่อจะเข้าใจความรักของคุณในเดือนนี้ จะสามารถพัฒนาไปสู่ระดับที่มั่นคงยิ่งขึ้นได้ชาวมังกรไม่ใช่คนที่ใช้คำหวานได้ง่ายนักแต่คุณมีวิธีของคุณในการแสดงความรักผ่านการกระทำและหากคุณกล้าแสดงออกในแบบที่เป็นตัวเองคู่ของคุณจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจและจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของความรักที่แน่นแฟ้นนี้มากขึ้น ในบางกรณีอาจมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณและคนรักต้องอยู่ห่างกันชั่วคราวไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องงานการเดินทางหรือความจำเป็นในครอบครัวซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวหรือห่วงใยอย่างลึกซึ้งขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการส่งกำลังใจให้กันไม่ว่าด้วยข้อความเล็กๆการโทรศัพท์หรือการแสดงความห่วงใยแบบเรียบง่ายเพราะพลังงานของเดือนนี้เหมาะกับความรักที่มีหลักฐานจากความเข้าใจไม่ใช่เพียงความหวือหวาในชั่วครู่ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องการใครสักคนเข้ามาเติมเต็มแต่ขณะเดียวกันคุณก็ยังมีความลังเลไม่แน่ใจว่าจะเปิดใจให้ใครดีคุณอาจรู้สึกว่าความรักคือความเสี่ยงหรือยังมีบาดแผลจากอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจแต่จงรู้ไว้ว่าดวงดาวในเดือนนี้กำลังส่งสัญญาณให้คุณค่อยๆปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวเหล่านั้นและเปิดพื้นที่ในใจเพื่อให้ใครบางคนได้เข้ามา มีโอกาสที่คุณจะได้พบกับคนที่น่าสนใจผ่านเรื่องงาน หรือกิจกรรมที่คุณมีส่วนร่วมอย่างจริงจังคนคนนั้น อาจไม่ใช่คนที่ดูน่าตื่นเต้นในตอนแรกแต่จะเป็นคนที่คุณสามารถค่อยๆรู้จัก และไว้ใจได้ในระยะยาวความรักของคุณหากจะเกิดขึ้นในเดือนนี้จะเป็นความรักที่เติบโตอย่างช้าๆผ่านการพูดคุยการเรียนรู้และการยอมรับในกันและกันเป็นความรักที่ไม่เร่งรีบแต่มั่นคง ในด้านของสุขภาพเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระมัดระวังสุขภาพของตนเองให้มากกว่าปกติ โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดความกดดันทางอารมณ์ และความเหนื่อยล้าจากการทำงานที่สะสมมาต่อเนื่อง ความรับผิดชอบที่มากมายอาจทำให้คุณละเลยการพักผ่อน การทานอาหาร ให้ตรงเวลาหรือแม้แต่การดูแลร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆแสดงผลผ่านอาการเล็กๆ เช่นปวดศีรษะปวดไหล่ปวดหลังหรือระบบย่อยอาหารที่ทำงานผิดปกติ เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการฟื้นฟูร่างกายแบบเรียบง่าย แต่ได้ผลเช่นการนอน ให้เพียงพอการเลือกทานอาหารที่ดีต่อระบบย่อยการออกกำลังกายเบาๆอย่างการเดินการยืดเส้นยืดสายหรือแม้แต่การนั่งสมาธิเพื่อให้ใจสงบ และปรับสมดุลในพลังงานภายใน หากคุณมีโรคประจำตัวโดยเฉพาะเกี่ยวกับข้อกระดูกหรือระบบไหลเวียนโลหิต ให้ใส่ใจเป็นพิเศษ ในช่วงนี้เพราะอาการเดิมอาจกำเริบขึ้นมาได้จากความเครียดสะสม หรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่าปล่อยปละละเลยอาการเล็กๆน้อยๆเพราะสิ่งเล็กน้อยวันนี้อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ในวันหน้า ในเชิงจิตใจคุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยว หรือรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกอะไรไว้ตามลำพัง อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือหาคนที่คุณไว้ใจมารับฟังบ้าง เพราะบางครั้งการพูดออกไปเพียงนิดเดียวก็อาจช่วยลดความหนักในใจได้มากกว่าที่คุณคิดจงอย่าลืมว่าร่างกายที่แข็งแรงต้องอาศัยใจที่เบาสบายร่วมด้วย โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ลัคนาราศีมังกร ควรใส่ใจในเรื่องของความรู้สึก และร่างกายไปพร้อมๆกันความรักคือสิ่งที่ต้องประคองด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพียงการอดทนเพียงลำพังและสุขภาพคือสิ่งที่ต้องใส่ใจแม้ในยามที่ไม่มีอาการอะไรปรากฏชัดขอให้คุณดูแลทั้งหัวใจและร่างกายอย่างอ่อนโยนเหมือนที่คุณดูแลทุกสิ่งในชีวิตด้วยความตั้งใจเสมอมาและเชื่อเถิดว่าหากคุณประคองตัวเองให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ความมั่นคง ทั้งในเรื่องความรักและสุขภาพจะเริ่มกลับมาอย่างเป็นลำดับในไม่ช้า เคล็ดลับการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับสมดุลทั้งพลังงานภายในและภายนอกเป็นช่วงที่พลังจากฟากฟ้าและพื้นดินกำลังโคจรมาทดสอบความมั่นคงของชีวิตคุณอย่างแยบยล ผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีมังกรเป็นผู้ที่มีพื้นฐานดวงชะตาแห่งความรับผิดชอบความหนักแน่นและมีจิตใจที่มุ่งมั่นต่อความสำเร็จแต่บางครั้งพลังเหล่านี้ อาจกลายเป็นแรงกดดัน ที่สะสมไว้ในใจจนกลายเป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งชีวิตไม่ให้ก้าวไปได้อย่างอิสระ ดังนั้นในเดือนนี้การเสริมดวงที่ดีควรเริ่มจากการเสริมพลังภายในตัวคุณก่อนเป็นอันดับแรก สิ่งแรกที่ควรทำคือการปล่อยวางความคาดหวังที่หนักเกินไปต่อชีวิตของตนเองพยายามผ่อนคลายความเครียดลดความเคร่งครัด ในจิตใจลงบ้างและหันมาเปิดใจให้กับความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่คุณมักละเลยไปในแต่ละวันการได้หยุดอยู่กับตัวเองในที่สงบเงียบเช่นสถานที่ธรรมชาติป่าเขาน้ำตกหรือแม้แต่การนั่งสมาธิในมุมเงียบๆของบ้านจะช่วยเติมพลังและปรับสมดุลจิตใจของคุณได้อย่างลึกซึ้ง สำหรับการเสริมดวงในทางกายภาพหรือสิ่งที่สามารถทำได้จริงในชีวิตประจำวันขอแนะนำให้คุณหมั่น ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยจัดระเบียบข้าวของเครื่องใช้ที่สะสมมานานโดยไม่ได้ใช้งานเพราะของเก่าหรือสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวมักเก็บพลังงานหยุดนิ่งไว้และสิ่งนั้น อาจเป็นตัวฉุดพลังชีวิตของคุณไม่ให้ไหลลื่นการจัดบ้านใหม่ ย้ายตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นหรือเพิ่มต้นไม้เล็กๆที่มีพลังชีวิตเช่นต้นไผ่ กวนอิมต้นวาสนาหรือพลูด่างจะช่วยเปิดช่องพลังงานใหม่ ให้ชีวิตคุณมีการไหลเวียนที่ดีขึ้น ในด้านการเงินและโชคลาภควรหมั่นเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือจุดเทียนบูชาพระในบ้านทุกเช้าในวันที่มีเวลาก่อนออกจากบ้านแสงสว่างเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดทางเปิดโชคเปิดปัญญาและจะช่วยให้สิ่งที่ติดขัดในชีวิตเริ่มขยับไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง นอกจากการทำบุญแสงสว่างแล้วการปล่อยชีวิตสัตว์น้ำ โดยเฉพาะปลาไหลปลาหน้าเศร้าหรือปลาดุก ที่เป็นสัญลักษณ์ของการลื่นไหลไม่ติดขัดก็ถือเป็นเคล็ดที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้เพราะจะช่วยปลดปล่อยพลังด้านลบที่อัดแน่นออกจากดวงชะตาพร้อมทั้งส่งเสริมให้มีความราบรื่นในเรื่องงานและการเงินมากยิ่งขึ้น สำหรับเรื่องของความรักการเสริมดวงที่ดีที่สุด ในเดือนนี้คือการขจัดความดื้อรั้น และลดทิฐิ ในใจมัน พูดจาดีต่อกันใส่ใจคำพูดการมอบของขวัญเล็กๆที่มีความหมายเช่นของใช้ที่มีสีเขียวอ่อนชมพูหรือสีเบจ เป็นการเสริมพลังของธาตุดินและธาตุไม้ซึ่งช่วยปรับสมดุลพลังงานแห่งความรักให้มั่นคงและอบอุ่นมากยิ่งขึ้นการพาคู่ของคุณไปทำบุญร่วมกันหรือไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติที่เงียบสงบจะช่วยเยียวยาความสัมพันธ์และเปิดโอกาสให้หัวใจได้สื่อสารกันอย่างลึกซึ้ง ในเรื่องของสุขภาพควรเสริมดวงด้วยการหมั่นดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนและหลังตื่นนอนในทุกเช้ารวมทั้งการล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดในช่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหรือช่วงหัวค่ำเป็นการปรับธาตุในร่างกายให้เกิดความสมดุล โดยเฉพาะกับชาวมังกรที่มักสะสมความเครียดโดยไม่รู้ตัว การได้สัมผัสน้ำสะอาดจะช่วยล้างพลังงานเก่าที่ตกค้างออกไป อีกเคล็ดสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือการสวดมนต์บทที่ช่วยเปิดโชคเช่นบทชินบัญชรบทมหากาหรือบทพาหุงมหากาก่อนนอนทุกคืนและเมื่อตื่นเช้าขอให้คุณกล่าวคำขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสุขภาพบ้านคนที่คุณรัก หรือโอกาสที่คุณได้ในแต่ละวันการเริ่มต้นวันด้วยใจที่สำนึกบุญและเปี่ยมด้วยความเมตตาจะช่วยเสริมพลังชีวิตให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคด้วยจิตใจที่มั่นคง สุดท้ายนี้การเสริมดวงที่ทรงพลังที่สุดของผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้ไม่ใช่เพียงแค่การจุดธูปหรือสวดมนต์แต่คือการกระทำเล็กๆที่คุณเลือกทำด้วยจิตตั้งใจเช่นการช่วยเหลือคนตกทุกข์การให้คำปรึกษากับคนที่อ่อนแรงกว่าหรือแม้แต่การยิ้มให้กับคนแปลกหน้าบนท้องถนนเพราะสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้คือการสั่งสมบุญที่ไม่มีรูปแต่มีผลพลังของความดีที่คุณทำไว้จะย้อนกลับมาเป็นแรงส่งให้ชีวิตคุณราบรื่นขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคง และกลายเป็นกำแพงบุญที่คุ้มครองคุณจากพลังร้ายที่อาจผ่านมาในชีวิตอย่างไม่รู้ตัว ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณใช้ความมุ่งมั่นที่มีอยู่ในตัวเองเสมอมาผสานกับการปรับใจให้อ่อนโยนการกระทำที่ตั้งอยู่บนความเมตตาและการรู้จักวางใจในสิ่งที่ยังควบคุมไม่ได้เพียงเท่านี้ดวงชะตาของคุณจะเริ่มเปิดทางสว่างขึ้นอีกขั้นและสิ่งดีงามจะไหลมาอย่างที่ใจปรารถนา ขอพลังฟ้าพลังดินและพลังแห่งพระไตรรัตน์ทั้งสามจงประสานกันหลั่งไหลเป็นสายบุญใหญ่ มอบแด่ผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีมังกรทุกท่านณบัดนี้ ในเดือนนี้เดือนแห่งการเคลื่อนไหวของพลังดวงดาวที่กำลังเวียนผ่านลัคนาของท่านด้วยจังหวะที่เหมาะสมพอดี ขอให้ชีวิตของท่านผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ซึ่งมีพื้นฐานของความขยันความอดทนความหนักแน่นและความไม่ยอมแพ้จงได้รับผลตอบแทน จากการกระทำอันมั่นคง และตั้งใจเหล่านั้นกลายเป็นพลังแห่งโชคลาภความร่ำรวยและการเปิดประตูแห่งเศรษฐีอย่างสมบูรณ์ ขอให้มือทั้งสองของท่านกลายเป็นมือทองคำหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองหยิบสินค้าขายก็ดีหยิบงานประมูล ก็ได้หยิบช่องทางทำมาหากิน ก็เปิดรับโอกาสก็กว้างไกลขอให้ท่านเปลี่ยนพลังแห่งผู้มั่งคั่งดุจมหาเศรษฐีไม่ว่าจะมองไปทางใดก็มองเห็นช่องทางสร้างรายได้ไม่ว่าจะพูดสิ่งใดก็มีกำลังมีแรงมีผู้คนเชื่อมั่นสนับสนุนช่วยเหลือและร่วมลงทุน ขอให้เงินทองที่เคยไหลออกไหลกลับคืนกลับมาเป็นกระแสแห่งทรัพย์สมบัติไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดหย่อน ขอให้ลูกค้าแน่นขอให้ยอดขายทะลุขอให้มีคนมาอุดหนุนไม่ขาดสายสำหรับผู้ที่ทำงานประจำขอให้ผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญที่นำไปสู่โบนัสเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเพิ่มพิเศษที่ท่านไม่ได้คาดหวังมาก่อน สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนหรือกำลังเสี่ยงดวงขอให้ดวงโชคเปิดอย่างยิ่งใหญ่ มองเห็นเลขมองเห็นโอกาสมองเห็นจังหวะที่พอดีและเข้าเป้าทุกครั้งหยิบสลากก็แม่นหยิบหุ้นก็ขึ้นหยิบเหรียญดิจิทัลก็พุ่งแรงขอให้ท่านร่ำรวยแบบเงียบๆแต่มั่นคงและสุขใจแบบคนที่รู้ว่าโชคที่ได้รับนั้นเกิดจากผลบุญของตนเอง ขอให้บ้านของท่านมีพลังแห่งทรัพย์ไหลเวียนไม่ติดขัด ช่องกระเป๋าไม่ร่วงเงินเข้าไม่หยุดเงินออกแบบมีคุณค่าขอให้บันไดหน้าบ้านเป็นทางผ่านของโชคลาภขอให้ลมที่พัดผ่านเป็นพลังเงินตราและแสงสว่างในบ้านของท่านเป็นแสงที่ชักนำทรัพย์อันยิ่งใหญ่เข้ามา ขอให้คำพูดของท่านในเดือนนี้เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์กล่าวสิ่งใด ก็เป็นจริงคิดสิ่งใด ก็เป็นรูปธรรมอธิษฐานสิ่งใด ก็จงสำเร็จผลขอให้บารมีที่ท่านได้สั่งสมมาทั้งจากการช่วยเหลือผู้อื่นความเสียสละความขยันและความอดทนในยามที่ไม่มีใครเห็นได้เปิดเป็นพลังสะสมกลับคืนมาทบเท่าทวีคูณนับไม่ถ้วน ขอให้ท่านได้สัมผัสกับคำว่าเศรษฐี โดยไม่ต้องรอขอให้มีเงินก้อนเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งไล่หาขอให้มีโชควิ่งเข้ามาเอง โดยไม่ต้องออกแรงวิ่งไล่และขอให้ทรัพย์ที่ได้รับมานั้นอยู่กับท่านอย่างมั่นคงยั่งยืน และนำไปใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นทั้งกายใจและวิญญาณ ขอให้ท่านมีจิตใจที่ไม่หวั่นไหวกับคำดูถูกไม่หวาดกลัวต่ออุปสรรคใด และไม่ท้อแท้กับเส้นทางที่ดูไกลเกินเอื้อมขอให้ใจของท่านมั่นเหมือนหินผาเย็นเหมือนสายน้ำ และแกร่งเหมือนเพชรบริสุทธิ์เพื่อจะได้แบกรับโชคใหญ่อันไม่มีที่สิ้นสุดไว้กับตัวได้อย่างเต็มเปี่ยม ในทุกเช้าขอให้ท่านตื่นขึ้นมาด้วยแรงใจอันสดใหม่ ในทุกค่ำคืน ขอให้หลับตาลงด้วยความมั่นคงไร้กังวลขอให้เสียงแห่งความยินดีจากเงินทอง และทรัพย์สมบัติดังก้องอยู่รอบตัวท่านและขอให้เสียงหัวเราะจากความอิ่มสุขดังขึ้นในครอบครัวของท่านอย่างต่อเนื่อง จงมั่นใจเถิดว่าดวงชะตาของท่านในเดือนนี้กำลังเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยังรากลึกอย่างแน่นหนาถึงแม้ผลแห่งโชคอาจยังไม่ปรากฏในเช้าวันแรกของเดือนแต่เมื่อเข้าสู่กลางเดือนหรือปลายเดือน ท่านจะเริ่มสัมผัสได้ว่าฟ้ากำลังเปิดดินกำลังอ้าแขนรับและโชคชะตากำลังยื่นของขวัญล้ำค่าให้กับท่าน ขอให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร จงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทั้งด้วยบุญทั้งด้วยความสามารถทั้งด้วยโชคทั้งด้วยพรอันศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นเศรษฐีที่ไม่เพียงมั่งมีทรัพย์แต่ยังมั่งคั่งด้วยความสุขความดีและความเป็นที่รักของผู้คนทุกคนทุกแห่งเทอญ